วิชาภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคม พตสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายการถามและการตอบคำถามจากบทอ่าน วัตถุประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจสามารถใช้ประโยคซับซ้อนในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการอ่านภาษาอังกฤษ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ Answer about flood คำถามและคำตอบเกี่ยวกับน้ำท่วม A flood is a natural disaster that happens when water cover land that is usually dry. น้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อมีน้ำท่วมขังบนพื้นที่ที่ปกติแล้วจะแห้ง สอง Which economic sector is most affected by flooding? ภาคเศรษฐกิจใดได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมากที่สุด Answer: The agricultural sector is most affected by flooding because crops can be destroyed, livestock may be lost, and farmland can become unusable. ภาคเกษตรกรรมได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมากที่สุด เพราะพืชผลทางการเกษตรอาจถูกทำลาย สัตว์เลี้ยงอาจสูญหายและที่ดินทำกินอาจไม่สามารถใช้งานได้ Question three. How do flood affect people and the environment? น้ำท่วมส่งผลกระทบต่อผู้คนและสิ่งแวดล้อมอย่างไร Answer: Flood can damage home, destroy crop, and cause loss of life. They can also change the landscape and harm animal. น้ำท่วมสามารถทำลายบ้านเรือนพืชผลทางการเกษตรและทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตได้ นอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์และทำร้ายสัตว์ต่างๆ ได้อีกด้วย Question four. What should people do during a flood? ผู้คนควรทำอย่างไรในช่วงที่เกิดน้ำท่วม Answer: People should move to higher ground, listen to emergency instruction, and avoid walking or driving through floodwater. ผู้คนควรอพยพไปยังพื้นที่สูง ปฏิบัติตามคำแนะนำจากหน่วยงานฉุกเฉิน และหลีกเลี่ยงการเดินหรือขับรถผ่านน้ำท่วม Question five. How can we prepare for flood? เราจะสามารถเตรียมตัวรับมือกับน้ำท่วมได้อย่างไร Answer: We can prepare by having an emergency kit, knowing evacuation route, and building barrier to protect property. เราสามารถเตรียมตัวโดยการเตรียมชุดอุปกรณ์ฉุกเฉิน รู้เส้นทางอพยพและสร้างสิ่งกีดขวางเพื่อป้องกันทรัพย์สิน ผู้ผลิตสื่อนายอดิศักดิ์บุญกลัดครูสกร.